The Truth เจาะลึกจริง
เปิดเบื้องหลังสนธิจับโป๊ะราชทัณฑ์ย้ายข้าราชการ เอื้อทักษิณรู้หัวขบวน และอยากโดดหนีขณะที่ข้าราชการแฉกันเองส่งเรื่องถึงนายกแล้ว จากประเด็นค่ะที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากกับการสอบกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกรมราชทัณฑ์ที่ต้องมีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ถึงข้อกล่าวหาว่ามีการเอื้อประโยชน์ช่วยเหลือนักโทษอย่างนายทักษิณจริงหรือไม่ทั้งนี้ค่ะทีมข่าว The Truth ได้มีการตรวจสอบถึงความเคลื่อนไหวของกรมราชทัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากย้อนไปค่ะก็พบความน่าสนใจเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมราชทัณฑ์ได้มีการเผยแพร่เอกสารโดยระบุว่าจากกรณีนายสนธิลิ้มทองกุลได้มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดพาดพิงถึงกรมราชทัณฑ์ในกรณีที่ได้มีคำสั่งย้ายข้าราชการว่าเป็นการย้ายข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายสถานที่คุมขังอื่นและย้ายข้าราชการที่ตอบสนองนโยบายเข้ามาแทนเพื่อรับรองอดีตนายกทักษิณชินวัตรกรมราชทัณฑ์ขอชี้แจงในกรณีดังกล่าวว่าตามที่กรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบหมายให้ข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษและระดับอาวุโสปฏิบัติหน้าที่ราชการทางส่วนกลางกรมราชทัณฑ์และเรือนจำทัณฑสถานต่างๆและคำสั่งกรมราชทัณฑ์ที่ เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ข้าราชการช่วยราชการนั้นการดำเนินการดังกล่าวเป็นการมอบหมายข้าราชการเพื่อสนับสนุนภารกิจในงานราชทัณฑ์ให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการทดแทนอัตรากำลังที่ขาดแคลนจึงต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ให้รองรับกับภารกิจในงานราชทัณฑ์อาทิด้านการควบคุมผู้ต้องขังด้านทัณฑปฏิบัติด้านทัณฑวิทยาด้านกฎหมายด้านการพัฒนาความประพฤตินิสัยและฝึกวิชาชีพด้านการประชาสัมพันธ์และด้านการพัฒนางานวิชาการเป็นต้นซึ่งได้มีการพิจารณาจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถทักษะและความชำนาญในงานที่ได้รับมอบหมายอันจะช่วยสนับสนุนและช่วยขับเคลื่อนภารกิจของกรมราชทัณฑ์ในภาพรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการและก็เป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ ห้า พศสองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็เป็นปกติวิสัยของการบริหารงานบุคคลของหน่วยราชการมิได้เป็นไปตามที่นายสนธิกล่าวอ้างแต่อย่างใดต่อมาค่ะทางเว็บไซต์ของผู้จัดการออนไลน์ก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลบางส่วนที่สำคัญว่าในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือว่าสนธิทอล์กเมื่อวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการได้มีการกล่าวถึงกรณีกรมราชทัณฑ์ได้มีการออกเอกสารแถลงข่าวตอบโต้เรื่องของการโยกย้ายข้าราชการโดยปฏิเสธว่าไม่ใช่การย้ายเพื่อรองรับนายทักษิณชินวัตรนั้นเป็นการแถลงข่าวที่แสดงให้เห็นพิรุธหลายเรื่องของกรมราชทัณฑ์ตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังร่วมกันกระทำความผิดและอยากกระโดดหนีด้วยการย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงแทนที่จะมานั่งรับเผือกร้อนและร่วมหัวจมท้ายไปกับรัฐมนตรีและอธิบดีกรมราชทัณฑ์หนังสือยกย้ายข้าราชการกรมราชทัณฑ์สองฉบับโดยฉบับหนึ่งเป็นหนังสือยกย้ายข้าราชการผู้หญิงอายุอย่างน้อยสามคนซึ่งถูกย้ายเข้ามายังส่วนกลางเพื่อมาดำเนินการเรื่องให้เอื้ออำนวยแก่การจัดการเรื่องนช.ทักษิณ การเขียนแถลงการว่าเหตุการณ์ปกติเป็นปกติวิสัยของการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานราชการไม่ได้มารองรับนักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้นคนวงในกรมราชทัณฑ์นั้นเขาได้อ่านแล้วหัวเราะเพราะคำสั่งกรมราชทัณฑ์ที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีพิรุธเนื่องจาก หนึ่ง เป็นการยกย้ายนอกฤดูกาลเพราะโดยปกติแล้วกรมราชทัณฑ์จะยกย้ายข้าราชการกันปีละสองครั้งปกติจะทำกันในช่วงปิดเทอมเพื่อมิให้ส่งผลกระทบกับการเล่าเรียนของลูกหลานและความยุ่งยากของครอบครัวแต่นี่กลับยกย้ายกันในเดือนมกราคม สอง นอกจากนี้บางคนที่ถูกย้ายกลับมาส่วนกลางไม่ว่าจะสำนักเลขานุการกรมสำนักผู้ตรวจราชการกรมหรือกองกฎหมายนั้นพึงย้ายไปดำรงตำแหน่งเดิมได้ไม่ถึงหกเดือนด้วยซ้ำ สาม การยกย้ายนอกฤดูกาลครั้งนี้ท่านอธิบดียังเน้นข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทัณฑปฏิบัติชำนาญการพิเศษแล้วก็ย้ายกันมากองรวมกันจากเดิมที่มีแค่หนึ่งคนตอนนี้เอามากองรวมกัน หกถึงเจ็ด คนเพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษใช่หรือไม่คุณทวีสอซองคุณสหการอธิบดีกรมราชทัณฑ์การที่คุณยกย้ายเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จากส่วนภูมิภาคกลับมาส่วนกลางก่อให้เกิดปัญหาอย่างร้ายแรงก็คือตำแหน่งเต็มแต่อัตรากำลังขาดเพราะเจ้าหน้าที่ถูกดึงมาส่วนกลางเพื่อช่วยคนคนเดียวคือทำภารกิจช่วยคนหนีคุกอย่างคำสั่งที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ เจ็ดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองอย่างไรก็ตามทีมข่าว The Truth ค่ะยังมีการตรวจสอบเพิ่มเติมก็พบว่าวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการยื่นหนังสือค่ะต่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผ่านนายสมมาตรนิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีการโอนย้ายข้าราชการพลเรือนสามัญกรมราชทัณฑ์อย่างไม่เป็นธรรม โดยนายวัชระเปิดเผยว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากข้าราชการผู้ไม่ประสงค์ออกนามว่ามีการโอนข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกรมราชทัณฑ์จำนวนสามรายอย่างไม่เป็นธรรมและไม่สมัครใจทั้งนี้สืบเนื่องจากไม่ตอบสนองนโยบายของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนางพงศวาสนีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมและนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์ให้กับนช.ทักษิณชินวัตรให้ได้รับการพักโทษตามประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่หรือไม่หรือไม่ตอบสนองต่อคำสั่งทางการเมืองของฝ่ายการเมืองที่ผ่านมาการถูกยกย้ายฉับพลันทันด่วนโดยไม่รู้ตัวให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานราชการอื่น สมศักดิ์ยอมรับออกกฎกระทรวงแต่อ้างยังทำไม่เสร็จลาออกเปิดหนังสือครอบครัวกนสูตรเคลียร์ปมโดนเรียก ห้าสิบ ล้านจากที่สถานการณ์ทางการเมืองค่ะเข้าสู่ช่วงการพลิกผันทั้งคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญและปปช.กับการตรวจสอบกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเอื้อนักโทษชายทักษิณหรือไม่และก็มีการนำเอาไปเปรียบเทียบค่ะกับผู้ต้องขังรายอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของนายเปรมชัยทั้งนี้ค่ะหากพิจารณาเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.มีการแถลงผลการตรวจสอบช่วงหนึ่งระบุว่าการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้งจนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาลเป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างของกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือกว่าสิทธิที่ควรได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแม้ล่าสุดค่ะวันที่ หก สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงกรณีกสม.ที่ยื่นฟ้องกระทรวงยุติธรรมว่าเอื้อผลประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเบื้องต้นกรมราชทัณฑ์ได้มีการชี้แจงไปแล้วส่วนเรื่องกฎกระทรวงที่เป็นปัญหาว่ามีการละเมิดสิทธินั้นจะมีการตั้งคณะทำงานรับฟังความเห็นแก้ปัญหาต่อไปอย่างไรก็ตามกรณีของกฎกระทรวงก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงกันมาแล้วโดยทีมข่าว The Truth ค่ะได้มีการตรวจสอบก็พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีการกล่าวถึงการที่มีชื่อของตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องในกรณีการออกกฎกระทรวงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าตนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยได้มีการออกกฎกระทรวงมาตรา สามสิบสาม เรื่องการจำแนกพฤติกรรมการรักษาพยาบาลตลอดจนการเตรียมพร้อมก่อนปล่อยตัวผู้ต้องขังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมามีข้าราชการอดีตข้าราชการและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้มีการเข้ามาหาตนเพื่อขอให้มีที่คุมขังนอกเรือนจำทั้งกับนักโทษผู้ต้องขังหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาที่ไม่ควรจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำซึ่งตนก็เห็นด้วยจึงให้ปลัดกระทรวงและคณะทำงานของกระทรวงยุติธรรมดำเนินการเรื่องนี้แต่ยังไม่ทันเสร็จเรื่องตนก็ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็ได้มาเห็นการทำระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาช่วงนี้ เมื่อถามว่ากรณีของนายทักษิณจะเข้าเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่หรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าเข้าเกณฑ์เพราะเท่าที่ดูคือมีโทษไม่เกินสี่ปีและไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายสิ่งที่น่ากลัวของสังคมแต่เป็นโทษในลักษณะที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมจึงสามารถอยู่ในที่คุมขังได้และเป็นโทษที่มีจำนวนน้อยกว่าหนึ่งปีดังนั้นเองค่ะทีมข่าว The Truth จึงได้มีการตรวจสอบต่อไปก็พบความเคลื่อนไหวค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมศักดิ์ได้มีการแถลงข่าวลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและก็ยังมีการโชว์ใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนอกจากนี้ทีมข่าว The Truth ค่ะยังมีการตรวจสอบถึงบุคคลที่เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อจากนายสมศักดิ์ก็พบว่าคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเข้ามาเริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามสำหรับนายสมศักดิ์ในช่วงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยังมีข้อกล่าวหาจากโซเชียลโดยมีการอ้างถึงการรีดเงินนายเปรมชัยจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทเพื่อแลกกับการพ้นโทษด้วยทั้งนี้ค่ะพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นายสมศักดิ์ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็มีการออกมาชี้แจงว่าได้มีผู้ส่งข้อมูลมาให้ตนว่าในโซเชียลมีเดียมีผู้โพสต์ข้อความที่กล่าวหาตนทำนองว่าเรียกรับเงินจากผู้ต้องขังคือนายเปรมชัยโดยผู้โพสต์อยู่ต่างประเทศมีข้อความว่าส่วนตอนที่เข้าคุกไปแล้วนายสมศักดิ์มาเสนอว่าจะช่วยให้ออกไปแต่ต้องจ่ายห้าสิบล้านแต่ตอนนั้นแกไม่ยอมเลยติดจริงซึ่งเรื่องนี้นายสมศักดิ์ยืนยันว่าไม่เป็นข้อเท็จจริงทั้งขอบคุณนางคณิตากรณสูตรภรรยาของนายเปรมชัยที่ได้มีการส่งจดหมายมาถึงตนเพื่อยืนยันว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาไม่มีมูลความจริงโดยในจดหมายมีการระบุว่าตามที่มีการพาดพิงเมื่อตอนคุณเปรมชัยกรณสูตรเข้าคุกมีการเรียกรับเงินจากครอบครัวดิฉันห้าสิบล้านบาทนั้นเป็นความเท็จนายสมศักดิ์กล่าวว่าตลอดการทำงานการเมือง สี่สิบ ปีผมไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์จึงขอให้สังคมอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไปเป็นเพียงข้อความสั้นๆกล่าวหาแบบไร้หลักฐานและเหตุผลทำให้ผมเสียหายทั้งที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รับรู้เรื่องที่ดีที่ผมได้ขับเคลื่อนไว้แต่กลับต้องมาเสียหายจากการบิดเบือนแบบไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อย
The Truth เจาะลึกจริง